สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ สวัสดีกับบรรยากาศ ในวันฝนตกนะคะ คลิปนี้เราอยู่กันที่อำเภอกันทรารมเช่นเคยนะทุกท่าน นี่กับบรรยากาศฝนตกละลืมนะคะ น่าจะทั้งวันนะคะ วันนี้คิดว่านะคะ ดูทั้งเด็กนักเรียนทั้งหมาผู้จัดการนะครับ ก็สนใจช้างดู เออวุ่นวายกันเลยเด็กๆนะคะ เด็กๆคงจะงงนะคะว่าพี่ขวัญทำไมเป็นอย่างนี้ ก็คุณครูบางท่านก็มาถามนะคะว่าทำไมเขาถึงหมุนหัวอย่างนี้นะคะ ดู อ้าว ยกซ้ายยกขวานะคะ อืมนะคะ ไม่เป็นอันจะไปเรียนกันแล้วนะคะ อืม เอานี่คุณครูสั่งไว้นะคะ บอกว่าห้ามเข้าใกล้ ถ้าครูไม่ไม่สั่งไว้นะคะโน่นบางคนก็เริ่มเริ่มขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆนะคะเออพี่ขวัญก็หนีออกโอ้ยรำคาญเสียงเด็กน้อยหญ้าคือไม่กินแล้วนะตอนนี้ อ่าส่วนควานของเรานะก็รอเวลานะคะ ไม่รู้จะได้แห่แบบไหนนะคะก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ก็นั่งรอไปเรื่อยๆครับเล่นโทรศัพท์คนละเครื่องคนละมุมไปนะคะ เพราะว่าบรรยากาศฝนก็ยังตกระลึมระลำอยู่นะคะ เออ บักลาเอ้ย <laughs> เริ่มขยับเบียดได้ค่ะเริ่มเข้ามาใกล้นะเริ่มเข้ามาใกล้บางคนจะกลับนั่งในพื้นแล้วฮะเดี๋ยวรอดูว่าเจ้าภาพจะได้เครื่องเส้นมาให้เร็วหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินนะครับ รอรออย่างเดียว อืมกล้วยไปไหนแล้วไพศาล <laughs> ใช้กล้วยรองท้องหรือยังตอนนี้ช่วงเช้านะกี่โมงแล้วนะแปดโมงแปดโมงยี่สิบสองแล้วนะคะ ส่วนพี่ขวัญเราได้อาหารเช้าไปแล้วนะคะ อิ่มหนำสำราญแล้ว จนไม่กินแล้ว อาหารเช้ามาหนึ่งรถเข็นละ อ่ะ เดี๋ยวรอดูเครื่องเส้นมานะคะ อ่ะ ตอนนี้เราก็นะคะ มีนี่เห็นไหม คณะนักเรียนกับคุณครูนะคะ วันนี้เขาจัดกิจกรรม นะคะ วันสุนทรภู่แล้วก็วันภาษาไทยด้วย เด็กๆก็แต่งตัวนะคะ มาถ่ายกับพี่ขวัญนะคะ บริการมาหน่อยค่ะ บริการหน่อย บริการเนื้ออย่างถ่ายคลิป โอ้โห นะครับ มี อะไรด้วยนะครับเนี่ยนางวรรณคดี <laughs> คน คนถูกใจ คนถูกใจ เออ <laughs> อืม เดี๋ยวให้ดูนะคะ เด็กๆ นี่ โอ้โห แต่งชุดสวยๆกันนะคะ
ต่างดีเด้ ยูซื้อบ่เป็นเลย
คน
เฮ้ย ยูซื้อบ่เป็นเลย
อะไร <laughs> ถ่าย ถ่ายใหม่ก็ได้ค่ะ ถ่ายใหม่ก็ได้ อ่ะ
ไปอยู่ในรถมัน
อันนี้น่าจะมีการแสดงนะคะ ของเด็กๆนักเรียนในโรงเรียนด้วยนะคะ ขวัญก็เลยกลายเป็น พระเอกในงานนะคะ แต่งานแห่ยังไม่ได้ไปนะคะ รอเครื่องเส้นนานแล้วก็ยังไม่มาอีกนะคะทุกท่าน อืมใครสอนหิวข่าวแล้วเพิ่นว่าบริการผู้ใดผู้ใดหิวข่าว <laughs> แรงกระถา ฮะ เข้าสุกไปหิวข่าว <laughs> โอ้โห มาอีกแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้คือตัวอะไรไม่รู้นะคะ น่าจะเป็น อ่า ในวรรณคดีนะคะ มายืนตรงนี้ก็ได้ค่ะเนี่ย มายืนตรงนี้ก็ได้ มาตรงนี้มาใกล้ๆนี่ก็ได้ค่ะ ถอยมาอีกก็ได้จ้ะ ถอยมาอีก ตรงนี้ไม่ถึงไม่ถึงตรงนี้ อืม อ่ะ
เป็น ดับเบิลยู
เออ แล้วเป็น ดับเบิลยู เห็นไหม โอ้ เห็นไหม มีตัวละครใน อันนี้เป็นอะไรนะนี่ เดี๋ยวนางพันธุรัตน์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> โทษนะคะ เป็นกิจกรรมวันสุนทรภู่กับเด็กๆนะคะ แล้วมาถ่ายกับพี่ขวัญ อืม หล่อๆสวยๆนะคะ
ช้าง
คุณครูเข้าไปถ่ายใกล้ๆไหมคะ ไปยืนใกล้ๆ เดี๋ยวให้ควานเขาดูแล มาค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ มา มา ไม่เป็นไรค่ะ มา ได้ค่ะ อ้าว ใครสอน คนไหนคะ
อุ้ย อุ้ยไม่ไม่เคยเข้าใกล้
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ อ่าเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยค่ะไปใกล้ๆอีกไปอีก โอเคค่ะอ่ามองกล้องนะคะ โอเคค่ะ เดี่ยวไหมคุณครูเอาเดี่ยวไหม
เอาเดียวเดียว
เอาเดี่ยวอ่ะเอาเดี่ยวก่อน บริการคุณครูก่อนนะคะ โอเคค่ะ
สวย
<laughs>
ชื่อชื่ออะไรนะคะขวัญ
พลายขวัญเมืองค่ะ
ขวัญเมือง พลายขวัญเมือง
หรือติดตามทาง YouTube ก็ได้นะคะ ช้างคู่ใจพลายขวัญเมือง
เมื่อเช้าเดินแล้วเหรอคะ
ยังเลย
อ่ะยังไม่เดินอีกเหรอ
ด้านนู้นก็ยังไม่เห็นประสานงานอะไร ยังไม่รู้เรื่องกันเลยค่ะ
ไหนไม่นาน
เจ้าภาพเขา ที่แรกว่าเช้า เครื่องเส้นก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เอ้า
ค่ะ ก็ไม่รู้เขาจะยังไงก็เลยได้แต่รอกันนี่
เพราะว่าครูก็ไม่ได้ว่าอะไรกับทางโรงเรียนเลย
เหรอ อ๋อ
อุตส่าห์มา
จ้ะ
มาตั้งไกลเนี่ยสุรินทร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม รอเจ้าภาพอยู่นะคะ ยังยังไม่มีใครมาประสานงานกับเรา เมื่อเช้าก็มาแล้วค่ะ แจ้งไปแล้ว แจ้งกับคนที่มาเอาหญ้ามาส่งแล้วนะคะว่า อ่า ประสานเรื่องเครื่องเส้นนะคะ แล้วก็กำหนดการว่าจะยังไง ก็เงียบนะคะ ประสานใครไปก็เงียบเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน พลายสอนบอกว่าหิวข้าวแล้ว เอากล้วยลงมากิน <laughs> ลง ฮะ กล้วยก็ขึ้นรถไปแล้วเอากล้วยมา เราต้องไปดูโรงอาหารแล้วนน โรงอาหารเขามีอะไรขายไหม นน พลายสอนของเราก็ ไปตัดกิ่งไม้ให้พี่ขวัญนะคะ เพราะว่าหญ้าไม่กินแล้ว ไม่อยากกินหญ้า รองท้องไปก่อนรองท้องคือหญ้าคือมีนะคะ แต่เขาน่าจะไม่ชอบ กินเลือก วันนี้กินเลือก โอ้โห นี่มาดูช้างอีกแล้วค่ะ
ช้างมันมีปากด้วยเหรอ
ฮะ อะไรนะ
ช้างมันมีปากนะบอก
โอ้ช้างมันมีปากน้ำบักลาก็มีปากบ่ล่ะสัน มีปากบ่
ช้างมีปากว่ะ
อือ
ไอ้ช้าง
เจ้าของกินจะได้ล่ะใส่
ช้างมันร้อนยังไงอ่ะ
โอ้ช้างมีปากน้ำบ่คนนะ
ช้างมันร้อนยังไง
ฮะ
ช้างมันร้อนยังไง
มันร้อนแบบไหน อย่าไปเข้าใกล้เด้อถอยห่างๆเด้อ
มันสีส้นบอกใช่ไหมห้ามเข้าสีส้นบอกถ้าเข้าไปมันจะเป็นอะไร
ฮะ โอ้ มันจะ มันไม่ชอบเด็กน้อยเข้าใกล้เด้ ดูห่างๆอันตรายเห็นบ่นั่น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 เออย่านบ่
ย่า
อืม
เอ๊ะ
ใส่ห้องเรียนอยู่ใส่คือบ่ไปเขาเรียน
ช้าง คุณครูไม่ได้ให้เขาแถว
ฮะ ที่คุณครูบ่ได้เข้าแถวติ เพิ่นมีร้านค้าบ่เนี่ยโอ้ยอย่าไปเล่นอะไรนั่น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 
ที่บ้าน
อย่าเล่นอย่าเล่นนี่ของศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเด้นี่ มันสิซับเอาหัวเจ้าของเด้นี่
ที่ยังอยู่
ตะขอนี่
คุณชอบอะไรก่อนเหรอ
เออถอยถอยเบิ่งห่างๆเบิ่งห่างๆ
มันเสียเขียวมาก่อนที่แล้วเข้าป่า
ติ ใส่มีร้านค้านำบ่โรงเรียนนี่ มีบ่เพิ่นขายหยังแหน่
นู่น ไปของกิน
ขายของกินบ่ ของ
เขาขายของเล่นด้วยนะ
ของกินหลายบ่ เออหลายโอ้รอดตายแล้วพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นมีร้านค้าอยู่ในนี่
ได้ ก็แปะอยู่ในป่า
เดี๋ยวไปซื้อขนมมีขนมปังขายบ่
ไม่เห็นไม่เห็นด่างมัน
มีขนมปังขายบ่ในนี่ขนมปังกับนมมีบ่
มอมีเลย
อ้าว เราว่ามีของกินหลาย มีหยังแน่สัน
มีเล่
มีเล
มีอย่าง เนี่ย
นมบ่มีนะ มีนมขายบ่
เฮ้ยอืม
โอ้ ตะกี้ว่าของขายหลายพี่น้องบัดตอนนี้ว่าบ่มี
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูแล้วค่ะต้องไปดูแล้วเดี๋ยวให้สองควานเขาออกมาก่อน เขาน่าจะเข้าป่าไปหาอะไรให้พี่ขวัญกินหรือเปล่านะคะนี่
เห็นด่า
อืมแต่เราไปไหนไม่ได้ครับเดี๋ยวสองหนุ่มนี้จะไปเข้าไป
เห็นด่า
ตบตูดพี่ขวัญ
ไม่ชอบพูดอะไรหรอ
อยู่สั้นไหนนี่
สั้นสอง
สั้นสองตี โอ้อยู่หอดสั้นสองพี่น้องระดับขั้นสูงได้นี่
สั้น
<laughs> ใช่
สั้น
อันนี้สั้นไหนนี่
สั้นนี่
โอ้อยู่สั้นสองคุณนะ อ่า เรียนสูงได้เนาะอยู่สั้นสองคุณ
โมเมนเด็กน้อยมันนี่อยู่ชั้นล่าง
โอ้อยู่สั้นล่าง
ไปไปอยู่ตั้งชั้นเทิงมันมามันมาอยู่ชั้นล่าง
เต้ เออ
ไปอ่ะ
ผู้ใดอยู่สั้นเทิงสั้นล่างสั้นสอง
ไปอ่ะอยู่ชั้นล่างมาไหวเห็นไหม
อืม
ถ้าอยู่ชั้นสอง
<laughs> โอ้อะ คลิปนี้นะคะก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะในช่องช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ